เป็นทอนซิลทอนซิลอักเสบรุนแรงแค่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ คุณหมอเคยนัดผ่านะคะ แต่
นัดผ่าเลย
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ยอมเชื่อคุณหมอฮะ
ก็ไปนะคะแต่พอดีคิวไม่ว่าง
<laughs> คิวไม่ว่างก็เป็นโชคดีไป
ค่ะ ค่ะก็ไปนั่งรอประมาณครึ่งวันแล้วคุณหมอก็เรียกไปบอกว่าขอนัดเลื่อนเพราะว่าเตียงผ่าตัดไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ หมอไม่ว่างนะฮะขายดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เอาละทอนซิลนะฮะอ่าตอนตอนตอนที่เป็นทอนซิลอักเสบนี่คือมันมีอาการอะไรไงฮะ
เจ็บคอมากอะค่ะน้ำลายจะเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บคอ
ค่ะขั้นกลืนน้ำลายก็ยังลำบากเลยอะค่ะ
มันมีสาเหตุไหมฮะเช่นอยู่ดีหรือว่าก็เจ็บตลอด
ไม่ก็เจ็บตลอดนะคะประมาณคือเราทำงานเกี่ยวกับเจวเวลรี่อะไรเงี้ยมันจะเป็นห้องแอร์แบบรวมหมดใช่ไหมคะ
อืม ครับ
จะมีเชื่อมมีขัดอะไรพวกเนี้ย
อืม
ค่ะ
พวกผงโลหะใช่ไหมฮะมีน้ำยา
ค่ะค่ะ ค่ะ
มีกรดในการกัดด้วย
ค่ะ
ก็ แสบแสบคอเลย
ค่ะโพรงจมูกอะไรเงี้ยจะแสบไปหมดตรงนี้
เป็นอยู่กี่ปีฮะ
สิบกว่าปีอะค่ะแล้วเป็นมาตลอด
แล้วแล้ว ทรมานทำไมถึงไม่คิดจะรักษาให้หาย
ก็รักษาก็คือทานยาค่ะที่บริษัทจะมีห้องพยาบาลอยู่
ครับ
เราก็จะไปรับยาตลอดจนพยาบาลนะคะเขาแนะนำว่าให้ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
คือเจอหน้าเนี่ยไม่ต้องถามเลยว่าเป็นอะไร
ค่ะโรคเดียวค่ะ
ก็ยืดยาตัวเดิมให้
ค่ะเม็ดสีชมพูกลมไม่แน่ว่าจะไม่แน่ใจว่าจะเป็นลดบวมหรือเปล่ากับอักเสบได้มาตลอดนะคะ
นะฮะ ครับครับ
ค่ะ
ก็ทรมาน
ก็จ่ายมา
จนสุดท้ายคุณหมอบอกต้องผ่า
ค่ะก็ไปหาหมอบ่อยก็คงจะทีแรกคุณหมอก็ยังไม่แนะนำให้ผ่านะคะ
ครับ
ก็คือไปบ่อยจนก็คงรำคาญนะคะก็เลยนัด
ก็คือคือไม่ใช่รำคาญแล้วฮะด้วยจรรยาบรรณของแพทย์เองก็ต้องแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้นะฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ
อ่าอาจารย์ครับวิธีการรักษาทอนซิลทอนซิลอักเสบเอางี้ผมถามก่อนว่าทอนซิลมันมีหน้าที่อะไร
ก็โดยปกติใช้ดักจับเชื้อโรคนะคะ
ต่อมทอนซิล ครับ
เป็นตัวดักจับเชื้อโรคแต่ว่าถ้ามันดักจับไม่ไหว เนื่องจากมลภาวะค่อนข้างสูงนะคะในห้องนั่นนะที่มันจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองของระบบทางเดินหายใจเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
อันนี้มันก็เลยอักเสบซะเอง
อืม
เชื้อมันก็พอกพูน
ครับ
มันก็เกิดการอักเสบขึ้นมา
ครับอันนี้คือหน้าที่ดักจับแต่พอวันหนึ่งเนี่ยมันทำหน้าที่ไม่ได้
ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ยาปฏิชีวนะนะคะยาต้านการอักเสบแต่ในบางรายที่หมอแนะนำให้ผ่าตัดก็คือมันอักเสบเรื้อรังอ่ะมันทรมาน
ครับ อืม อือฮึ
ก็เอาออกซะ
คือพูดง่ายๆเอาตัวกรองออก
ค่ะ
คราวนี้ต่อไปมันก็จะเป็นมันก็จะติดเชื้อง่ายขึ้นสิฮะ
ในระบบของร่างกายมันยังมีที่อื่นที่จะช่วยอีกนะคะ
ครับ
อย่างระบบภูมิคุ้มกันไงฮะเรายังมีระบบนั้นเหลืออยู่ถ้าเชื้อเล็ดลอดเข้าไประบบภูมิคุ้มกันก็จะเป็นผู้จัดการต่อไป
อืม ถ้าอย่างนั้นคำแนะนำของคุณหมอที่บอกให้ตัดต่อมทอนซิลออก ใช่วิธีที่ถูกต้องไหมฮะ
ที่ที่
ทั่วไป
ถูกต้องสำหรับบางคนคือคนที่อักเสบอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
อักเสบมากๆและอักเสบอยู่ตลอดเวลามันก่อเกิดให้กับมันก่อให้เกิดอาการอาการอะไรอะรำคาญอะนะฮะ
รุนแรง ครับครับ
แล้วก็มันเป็นอาการเรื้อรังซึ่งอย่างนี้เขาก็จะไม่แนะนำให้เก็บไว้
อืม
ก็แนะนำให้ตัดออกซะแต่บางคนที่ว่านานๆนานทีปีหนอักเสบขึ้นมาอันนี้ก็ไม่ต้องเอาออกเพราะว่ามันมีประโยชน์ไงฮะ
ครับ อืมอ่ะของกรณีของคุณนันก็คือ เบิร์นคิวไม่ว่าง
ค่ะ
แล้วทำไงฮะก็เสียดายสิฮะ
ก็ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะถ้าฟังคุณหมอพูดเมื่อกี้ก็ถือว่าเอาไว้อะดีค่ะ
ยังเอาไว้ก็ดีกว่าใช่ไหมฮะอ่ะเสร็จแล้วอยู่ดีๆมารู้จักกับบิมได้ยังไงฮะ
ค่ะ ก็มีเมื่อสองเดือนที่แล้วอะค่ะ
ครับ
ก็ไม่สบายหนักไอไอจนเจ็บหน้าอกอะค่ะแล้วก็ไปหาหมออีก
อืม อืมฮึ
ก็ไปนั่งรอประมาณสามชั่วโมงได้ก็ได้ยามากลับมาก็รีบทาน แต่พอทานยามันยิ่งไอหนักกว่าเก่าอะค่ะ
อืม
ก็ ทนมันอาจจะแบบว่าเร่งอะไรอย่างเงี้ยทั้งเสมหะทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ทานครบสามมื้อก็ยัง
อืม
ทั้งเป็นไข้ขึ้นมาอีกอะค่ะแล้วพอดีว่ามีพี่คนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
เขามาแนะนำให้รู้จักกับบิมอะค่ะ
ครับ
ก็ ก็ทานพอทานเสร็จมันมันเบาจากอาการไอระคายที่มีเสมหะนะคะก็เลย
อืม
สนใจตัวนี้ก็เลยว่า
ทานทานไปกี่โมงแล้วมันเห็นผลตอนกี่โมงฮะ
ทานตอนกลางคืนนะคะ
ทานก่อนนอน
ใช่ค่ะ
แล้ว
จากที่เราเคยนอนแล้วมันแบบว่ามันจะ
อ่านอนมันก็จะไอตลอดอ่าฮะ
ไอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เบาไอก็น่าจะดี
คือคืนนั้นก็ไม่ไอ
ก็เบาไออยู่ค่ะแต่ก็เบา
ยังไอแต่น้อยลง
ใช่ค่ะ
อ้าวเช้าขึ้นมาอุ้ยติดใจเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อือฮะ
หนูก็ก็คือมันทรมานมากช่วงที่หนูเป็นเนี่ยสิบเป็นสิบวันเลยนะที่ไอที่ไออย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
เช้าขึ้นมาก็ทานอีก
ทานอีกค่ะ
อือฮึ
ก็เพราะว่ามันมันใช่แล้วล่ะหนูก็เลยสั่งซื้อเขาเลย
อ๋อเลยเชื่อเลยว่าใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูทานยาแล้วมันยิ่งไอขึ้นแต่ตัวนี้ทานแล้วมันเบาลงนี่ค่ะ
อืม
เขาก็ได้แนะนำ
อืม
ทานบิมแล้วก็น้ำมังคุดควบคู่กันไปพอหนูได้ทานน้ำมังคุดมันรู้สึกสดชื่นไงคะ
อือฮึ อืม
จากคนที่เราไอมากๆเพียงมากเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันดีขึ้นเราก็มั่นใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
ครับ เอออาจารย์ครับผมเรียนถามหน่อยฮะบิมมันออกฤทธิ์ได้เร็วขนาดนั้น
เราถ้าเราพูดถึงกลไกการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ครับ
นะครับ มันผ่านเม็ดเลือดขาว
อืม
อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี้เม็ดเลือดขาวเรามีกองทัพที่ยิ่งใหญ่มหึมามาก
อ่าปริมาณมันเยอะกว่า ครับ
แล้วการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวก็คุยกัน
ครับ
นะว่ามันมีแปลกปลอมอะไรเข้ามาแล้วเราต้องจัดการให้มันสมดุลนะ
อืม
วิธีการคุยกันของเม็ดเลือดขาวก็ผ่านสิ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาเขาเรียกว่าไซโตไคน์หรือ interleukin นะครับ
ครับ อืม
แล้วการสื่อกันระหว่างเม็ดเลือดขาวเนี่ยสื่อโดยปฏิกิริยา ที่ผ่าน interleukin
ครับ
ปฏิกิริยาพวกนี้เป็นปฏิกิริยาที่รวดเร็วมากในร่างกายของเราเนี่ยฮะความรวดเร็วของปฏิกิริยาลูกโซ่
ครับ
เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่รวดเร็วมากที่สื่อกันในระหว่างกลุ่มเม็ดเลือดขาวกองทัพที่ยิ่งใหญ่มหึมามาก
อืม
คุณต้นว่ามันจะเร็วไหมล่ะ
อืมเพราะฉะนั้นมันก็ออกฤทธิ์ได้ดีกว่ายาแน่นอน
นะครับ ได้รวดเร็วครับ
ผมถามนิดนึงครับอาจารย์ครับความรู้หรือองค์ความรู้ที่เราศึกษากันที่เราใช้ในงานวิจัยนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นองค์ความรู้ที่สากลไหมฮะฝรั่งเขาเรียนเรื่องนี้ไหมเขาสนใจเขาศึกษาเรื่องนี้ไหม
ผมคิดว่า immunomodulation
อืม
เป็นสิ่งที่คนเขาให้ความสนใจสูง
ครับ
นะครับแต่บังเอิญว่ามันไม่ได้เป็นศาสตร์ซึ่งเฟื่องฟูขึ้นมาก็เพราะว่ายังไม่มีใครที่มีผลิตภัณฑ์ที่ทำได้อย่างลักษณะอย่างนั้นอย่างฉมังฉมัง
อืม อืม
นะฮะแล้วถ้าหากว่าจากนี้ไปมันจะเฟื่องฟูมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าใครไปทำให้มันเฟื่องฟู
ใช่ เพราะผมกำลังจะบอกว่าล่าสุดเราเพิ่งได้ยินรางวัลโนเบลสำหรับคนที่ได้รางวัลในเรื่องของที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทางการแพทย์
ครับ
เพิ่งเคยได้ยินว่ามีรางวัลนี้ขึ้นมาหมายถึงว่ารางวัลเนี้ยมีอยู่แล้วแต่ว่าในสาขาที่ทางการแพทย์ได้รับก็คือเป็นผู้ที่ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของโนเบลจริงๆอยากเชิญเขามานะฮะแต่เขาเสียชีวิตไปแล้ว <laughs> ยังไม่รู้ <laughs> อ่ะก็จริงๆก็คือวันนี้ก็เลยเชื่อมั่นว่าบิมเนี่ยสามารถช่วยทำให้คุณนันเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วยังไงฮะสามีสังเกตเห็นไหมหรือหรือไปทำยังไงสามีถึงกลับมาเป็นครอบครัวบิมด้วยกันฮะ
อ๋อก็เริ่มแรกก็เขาทำงานเข้ากะพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะเขามักจะแบบน้ำมูกไหลบ่อย
ครับ อืมอือฮึ
แล้วก็แบบ อาการไม่ค่อยดีเพลียอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองแนะนำให้เขาทานดูอะค่ะเพราะเขาก็เห็นว่าเราทานแล้วเราดีขึ้นจากอาการที่เขาเป็นคนซื้อยาให้เรากินเองตอนที่เราไม่สบายแล้วก็ไอค่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราพอเราทานแล้วมันอาการดีขึ้นเขาก็ ลองทานดูอะค่ะ
สังเกตเห็นไหมฮะว่าคืนแรกที่ภรรยาทานบิมเข้าไปแล้ว
ก็คือว่าที่เขาเปลี่ยนมันก็ค่อนข้างหนาครับพอลองเขามารับทานบีมดูก็ ก็ดีขึ้นค่อนข้างที่รวดรวดเร็วครับ
เพราะว่าอยู่ใกล้กันต้องต้องรู้ล่ะ
ครับต้องดูกันดูแลกันช่วงไม่ค่อยสบายครับ
อ่าฮะเห็นเลยว่ามันมีผลที่ดีขึ้น
ครับผม
ในทางที่ดีขึ้นแล้วของคุณชัยยุทธนี่เป็น
คือในเคสของผมนี่คือผมทำงานเกี่ยวกับพวกผลิตอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ครับ
ซึ่งจะมีทั้งกลิ่นของพวกกรดเคมีแล้วก็
อืม
อืม
ความร้อนนะครับ
โลหะหนัก
เป็นพวกชิปพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
เหล็ก
ครับผมซึ่งตัวนี้ในตัวเราก็มีภูมิแพ้แล้วครับและสะสมตัวนี้นานๆรู้สึกว่าร่างกายเราจะ
อ่า อ๋อ
อืม
ค่อนข้างที่จะไม่อ่อนเพลียไม่สบายบ่อยมี
อ่อนเพลีย อืม
น้ำมูกไหลนี่ค่อนข้างบ่อย
ครับ
และที่เยอะๆคือเรามาสังเกตว่าในโพรงจมูกเรานี่ลักษณะมีแค่ก้อนเนื้อแดงๆครับมาขวางทางหายใจอยู่ครับ ทำให้เรา
มีติ่งเนื้ออยู่
ครับ ทำให้เราหายใจไม่ค่อยโล่งครับ
อันนี้คุณหมอบอกหรือว่า
เราดูเรารู้ส่องกระจกดูอะไรนะครับผมมันมองเห็นเป็นติดก้อนแดงๆขวางอยู่ครับ
เออเออฮะ
คล้ายกับพวกเยื่อจมูกอักเสบครับแต่นี่คงมากกว่า
เพราะสมสังเกตเนี่ยตอนคุยตอนเนี้ยเหมือนไม่หายใจ
ครับผม ครับผมครับ
เหมือนหายใจทางปากอยู่
ครับ
เคยไปปรึกษาคุณหมอไหมฮะ
ทีนี้เราก็ปรึกษาคุณหมอคุณหมอว่า มันรักษาก็ได้แต่ว่าถ้าเรายังไม่
ไม่มาก
ยังไม่ไม่มาก
เป็นไม่มากไม่รำคาญมาก
ครับ ครับ แต่ที่เราว่ามันมากคือตัวนี้มันจะทำให้เราไวต่อพวกกลิ่นต่างๆมากครับ
อืม
ทำให้เราจาม
อืม
อากาศร้อนก็มีมีมีผลต่อเรา
อืม
ซึ่งเราก็แก้แก้ปัญหาด้วยการทานยาพวกแก้แพ้พวกยาหวัดต่างๆซึ่งจะไม่มันจะทำให้เราอ่อนเพลียนานๆครับ
ครับครับ อืมเพราะเวลาทานยาแก้แพ้จะง่วง
ซึ่งมองแล้วครับ ครับง่วงทำให้เราอ่อนเพลีย
ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เรามองว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ทางออกที่ดีสุด
อืม
แต่ก็เลยมาเห็นเคสของแฟนที่เขา ไม่ป่วยหนักแล้วเขา
ครับ
เขาทานแล้วเขาดีขึ้น
ดีขึ้น อืมฮึงั้นเดี๋ยวผมเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งครับอาจารย์ครับไอ้ก้อนเนื้อที่คุณชัยยุทธบอกเนี่ยมันมันคืออาการอักเสบใช่ไหมฮะ
ซึ่งเรา
อ่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอาการระคายเคืองก่อนนะนะฮะ ว่าเพราะว่าถ้าเรามีน้ำมูกมากมีอะไรเยอะแยะแล้วก็เราสั่งขี้มูกอยู่เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อ่าอาการระคายเคืองเนี่ยร่างกายเรามันจะมีการต่อต้านหรือการที่จะแก้ไข
อืมฮึ
มันก็เกิดเป็นติ่งเนื้อขึ้นมานะฮะเพื่อไม่ให้ตรงนั้นมันระคายเคืองมันก็จะหนาขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อย่างของคุณชัยยุทธนี่จะถือเป็นภูมิแพ้ไหมฮะ
มันก็น่าจะเป็นภูมิแพ้จากสาเหตุมลพิษที่เจออยู่
ครับ
ที่ที่ทำอยู่นั่นนะคะ
ซึ่งมันหลบไม่ได้นะฮะ
ใช่มันหลบไม่ได้
ก็คือต้องทานยาแก้แพ้ ควบคุมอยู่ประจำ
ก็ประจำครับแต่ว่ามันมีผลว่าทำให้เราร่างกายเราอ่อนเพลีย
อืม
แล้วบางทีเราทำงานนี้เราอาจจะอยู่ที่ทำงานเกินวันละแปดชั่วโมงก็ได้ครับ
อืม
ครับครับ
อืม
ทำให้เรา อ่อนล้าไปเลยครับ
อืม
ใช้โลหะเชื่อมพวกตะกั่ว
คือเป็นโรงชุบพวกแผ่นวงจรนะครับผม
โอ้ครับ
อ๋อลงชุบแผ่นวงจร ซึ่งตอนนี้น้ำท่วมไปนะฮะ
ก็ที่ลาดกระบังยังครับผม
พวกนี้ก็โลหะหนักนะ
เออนะครับมันก็จะมีสารประหลอด
ซึ่งจะมี ครับซึ่งจะมีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดโพลิปที่ว่าเนี่ยที่เป็นเนื้องอกขึ้นมา
มี ไอโลหะ ครับ ครับซึ่งก็อยากจะหาย
แน่นอนครับอยากหายครับ
อยากแข็งแรงนะฮะเสร็จแล้วก็ภรรยาหายแล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยมาลองดูบ้าง
ก็ลองดูซึ่งโดยตัวเราก็ ไม่ค่อยมีความมั่นใจใน ผลิตภัณฑ์แบบนี้เท่าไหร่ครับ
เอออาหารเสริมมันเยอะนะเอาผมพูดตรงๆในท้องตลาดเนี่ยเยอะมากหลากหลายยี่ห้อสารพัดจะส่งเสริมคุณภาพชีวิตสุขภาพอะไรต่างๆแล้วคิดยังไงถึงคิดว่ามันบิมเราจะช่วยได้
ครับ ก็คือเห็นเขาเป็นหนักครับป่วยหนักๆนี่
อืม
เขายังดีขึ้นเลยครับ
อืม
เราลองดูก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรครับ
อ่าแล้วทดลองนี่ทดลองเริ่มทดลองครั้งแรกเมื่อไหร่ฮะ
ทดลอง ก็ประมาณสัก ต่อจากเขาทีมหายที่ไม่ค่อยสบายครับ
สักเดือนไหนฮะ
สักสองสามเดือนที่แล้วครับ
สองสามเดือนที่แล้วประมาณเอาตุลาแล้วกัน
ครับผม
อ่าเอากันยาตุลาอ่า
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
คือเท่าที่กินครั้งแรกคือวันละสี่เม็ด
โอ้โหสี่เม็ดเลยคือเช้า
เยอะไป
ก่อนครับเช้าสองก่อนนอนสอง
สอง ก่อนนอนสอง ครับ
ผลที่ได้เห็นเห็นคือร่างกายเรา คล้ายๆกับมันมันมันไม่เพลียครับมันสดชื่นครับ
ร่างกายมันสดชื่นกระปรี้กระเป๋าขึ้น
ถูกเปล่าครับอืม
นะฮะ
แล้วก็ตัว น้ำมูกตัวหวัดนี่ก็ ค่อนข้างที่จะ หายไปค่อนข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ก็คือลดลง
ครับ
อือฮึแต่ยังมีบ้าง
มีบ้างครับแต่เคส
นี่ก็คือทานมาสองเดือนแล้ว
ครับแต่ล่าสุดนี่ที่เราลองคือที่ลองลองเช็คที่ว่าแน่ใจว่าเราดีขึ้นไหมก็คือว่า เราจะมี safety ผ้าปิดจมูกไหมครับทำงาน
มีผ้าแมสนะฮะอ่าอ่าฮะ
ครับผมแต่วันนั้นเราลองไม่ใส่ดูครับ
โอ้โห
คือคือโดยทั่วไป
ลองของนะฮะอ่าพวกท้าพิสูจน์ใช่ไหมฮะ
คือโดยทั่ว ครับถ้าเราไม่ใส่เนี่ยภายในวันหลังวันเดียวครับกลับมาวันหลังนั้นเราต้องเป็นหวัดหรือไม่สบายครับแน่นอน
คือที่ผ่านๆมาเนี่ยรู้ละว่าถ้าเปิดแมสหรือหน้ากากออก
ครับ ครับ ครับ
ตกเย็นเนี่ย
แน่นอนเลยครับหวัดถามหา
ขึ้นเลยหวัดถามหาเลยอ่าเสร็จแล้ววันนั้น
นะครับ
มั่นใจมากเลยใช่ไหมแต่เช้าไม่ใส่เลย
มั่นใจครับ ก็ครับทั้งวันครับ
อ่าไม่ใส่เลย
ก็กลับมาวันหลังก็ก็ทานปกติ
อืม
ก็คือตอนเช้ามาอืมไม่เป็นไรครับ
วันรุ่งขึ้นลองอีกไหม
วันเดียวก่อนครับ
<laughs>
ผมผมต้องขอขัดจังหวะทันที
ครับเชิญครับอาจารย์
คืออย่าลองเลยนะครับ เพราะว่าคือเราจริงอยู่ว่าเราทนได้วันหนึ่ง วันที่สองวันที่สามวันที่สี่อาจจะทนไม่ได้แล้ว เพราะว่ากลิ่นไอของสิ่งที่เราสูดมันกำลัง
ยังไงมันอันตรายอยู่แล้ว
ยังไงยังไงอันตรายแน่นอน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลองเลยครับ
อย่าลอง
ยังคงใช้ไอสิ่งที่ป้องกันอยู่นะฮะแล้วก็ใช้แคปซูลต่อไป
คือเพราะไอ้ภูมิแพ้อาจจะไม่เป็นแต่มันอาจจะเป็นอย่างอื่นแทน <laughs> ก็สุดท้ายแล้วก็คือตอนนี้เกิดความเชื่อมั่น
ก็ค่อนข้างเชื่อมั่นครับผม
อ่าฮะเพราะว่าเราที่มานั่งคุยกันตรงนี้ทุกคนต้องมีประสบการณ์แล้วนะฮะถึงจะแบ่งปันตรงนี้ได้ทุกวันนี้ยังรับประทานอยู่วันละ
วันละก็เหมือนเดิมครับ
เช้าสอง
สามสอง
ก่อนนอนสอง
สองสองแล้วก็มีน้ำมังคุดเสริมด้วย
น้ำมังคุดเสริมไปด้วยเออนั่นสิครับผมจะถามอาจารย์ว่าน้ำมังคุดมาช่วยอะไรแล้วบิมชนิดแคปซูลช่วยอะไร
ครับ
เอ่อคือกรณีกรณีเนี้ย ผมว่าแคปซูลอย่างเดียวน่าจะพอ
เพียงพอ
น่าจะเพียงพอแต่ว่าถ้ามีน้ำมังคุดด้วยมันก็จะเสริมมันก็ยิ่งดีใหญ่
อืม
นะครับในลักษณะที่น้ำมังคุดมันจะไปเพิ่ม ไอ้ตัวที่เขาเรียกว่า T regulatory cell อีกแล้วนะครับ
ครับ อืม
ก็ประมาณ วันละหนึ่งซองเนี่ยการทดสอบของเราในเวลาสิบห้าวันมันจะเพิ่ม T-reg ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เดี๋ยวคราวต่อไป คราวต่อไปผมจะมีภาพแสดงให้ดู
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อ T-reg ตรงนั้นมันมันเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ
โอกาสที่อาการแพ้ก็ดีซึ่งเกิดขึ้นจาก ที เอส สอง มันเยอะเนี่ย
ครับ
มันก็จะถูกกดลง
อืมฮึ
นะมันก็จะดีขึ้นพูดง่ายๆมีความต้านทาน มากขึ้น
อืมฮึ
นะที่จะแพ้อะไรพวกนี้มากขึ้น
ครับ
แต่ตัวที่ทำให้ดีจริงๆนะก็คือแคปซูล
ตัวแคปซูล
ครับ
นะครับซึ่งให้ผลให้ประสิทธิภาพได้มากกว่าทุกวันนี้ก็ยังจะรับประทานต่อเนื่อง
ก็คงใช้ตลอดครับ
ผมถามหน่อยว่าอาการหวัดตอนนี้เนี่ยมันทิ้งห่างจากคุณชัยยุทธไปนานไหมครับ
ผมจำได้ว่าผมเป็นหวัดครั้งล่าสุดประมาณสักเดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้ว
ครับผม
อ่าฮะแล้วมันหายเร็วขึ้นมันดีขึ้น
หายเร็วขึ้นครับ
หายเร็วขึ้น
ครับ
นะครับเอาละก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคุณชัยยุทธและคุณนันนะครับครอบครัวอยู่เย็นของเรานะครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ